บอลหนูล่ะแบ่งน้องด้วยหนูไม่ได้เอาบอลมาให้น้องเหรอ
หนูหาไม่เจอหนู
หาไม่เจอแบ่งน้องด้วยให้น้องโยนบ้างไปไปขอพี่พี่ซานหนูขอด้วยครับ
ให้พี่โยนเข้าก่อน
คนละลูกโยนคนละลูกโยนคนละลูกนะน้องจะได้จับมั่ง ซันแล้วก็ก้าแล้วก็นิวงี้ไงอ้าวเริ่ม ซันอ่าต่อไปก้ามั่ง ก้าเอ้ย
ไม่ใช่โยนอย่างนี้มันโกง
นิวมั่ง นิวบ้างเออนิวบ้างสิ เอ้ยเบาเบาเบาระวังนะระวังนะ
เฮ้ย
ไม่เอาไม่เล่นของใครก็ไม่รู้ขยะทิ้งห้ามไปจับเออสกปรก อ้าวให้พี่นิวมั่งให้พี่นิวมั่งก้า เฮ้ยต้องแบ่งกันแบ่งพี่นิวหน่อย พี่นิวอ่าให้พี่นิวโยนมั่งพี่นิวโยนมั่ง เอาพี่นิวเอาสีชมพูมาให้พ่ออาร์ตมา พี่นิวเอาสีชมพูมาพ่ออาร์ตถือให้โทรศัพท์เน่าๆไปไปโยนบอลดิ
อีเดมอีเดมบู
เออพี่ซันแบ่งพี่นิวมั่งนะ เฮ้ยเกือบเข้าเลยอะ พี่ซันให้เอานิวมั่ง
อย่าเพิ่งให้หนูโยนเข้าก่อนไม่รู้หรอ
ไม่ได้ต้องคนละที ต้องคนละทีโอเคไหม เฮ้ยเกือบเข้าแล้วให้น้องนิวมั่งซัน นี่น้องนิวไปขอที่ขอครับ เออให้ต้นกล้าโยนบ้างให้เอานิวบ้างนะ ต้นกล้าโยนให้เข้าสิเออพี่นิวบ้างพี่นิวโยนบ้าง
ก็โยนไม่เข้า
ให้พี่นิวโยนบ้างกล้าให้พี่นิวบ้าง เร็ว เอ้ย พี่นิวไปโยนบ้างพี่นิวไปโยนบ้าง
เขาล่ะ
เขาล่ะ เขาไปขอดิขอพี่ซันหนูขอบอกงี้ไป
เจอละ เขาล่ะ
ไปดิพี่ซันหนูขอหน่อยหนูขอเล่นหน่อยบอกดิ
พี่ตาหนูขอเล่นหน่อยตาหนู
ไปดิไปใกล้ๆพี่ซันครับเฮ้ยเข้าแล้วว่ะโอ้โหเก่งมากเลยให้น้องนิวมั่ง
เอา เอา
อ่าน้องนิวเล่นมั่ง
ให้พี่นิว ไปนอนด้วย
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
แย่งบอลพี่ให้ได้สิ
โอ้ยใครจะไปวิ่งตามเองฐานแล้วซันต้าเอานานนาน <laughs> ไปเก็บมา
หนูเดินที่ตึกบ้านเลยอ่ะ
บอลตกไปเลยเนาะ ซันต้าเตะตกเลยเนาะ <laughs> ไปไปเก็บมา
บ้านหนู
เตะส่งเตะส่งให้น้องมั่ง <laughs> ให้น้องโยนบ้างซานเออให้น้องบ้างโยนคนละที
พี่เลือกสิว่าใคร นิ่งๆก่อนออนิว ออนิวนิ่งๆ หนูชี้ไปทางอนิว
เออให้เอานิวโยนมั่งอ่ะ
หนูไม่
เออ
บอก
แล้วพี่ก้าให้พี่ก้ามั่ง หยุด <laughs>
เฮ้ยแขนตรงนี้ต้องก้ามันไปโดนอะไรอะ
ล้มมาที่ร้องไห้ไปหาพ่อน่ะ
ตอนไหนอะ
ตอนกลางวันนะก่อนหนูเข้าหาพ่ออ้าวให้พี่ก้าโยนบอลหน่อย เอ้
โยนไม่สูงก็เดี๋ยวพี่โยน
ย เอาให้เข้านะสนะ เฮ้ยเข้าเลยอะเก่งมาก